ในนามของกสทช.เองก็ดีใจนะคะ ต้องแสดงความยินดีด้วยกับทีมงานที่ได้ทำรายการมาครบ1ปี ก็หวังว่ารายการนี้จะได้เป็นประโยชน์จริงๆนะคะสำหรับกลุ่มคนหูหนวกแล้วก็ครอบครัวค่ะ ก็น่าเสียดายนะคะที่รายการนี้จบลงแต่ก็หวังว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นโมเดลนะคะในการที่จะทำให้สื่ออื่นๆช่องอื่นๆโดยเฉพาะ ทีวีดิจิทัลนะคะที่จะเกิดขึ้นอีก24ช่องเนี่ยซึ่งกสทช.ก็มีแนวทางจะต้องกึ่งๆขอร้องกึ่งๆบังคับให้เขาจะต้องมีรายการที่มีทั้งภาษามือหรือว่ามีตัววิ่งซับไตเติลเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงของคนพิการ เช่นคนหูหนวกนะคะ ยังไงอย่างที่เราตั้งใจไว้ว่ารายการลักษณะนี้เป็นรายการทดลองให้เห็นว่าทำได้จริงมีประโยชน์นะคะแล้วก็ จะต้องไม่หยุดแค่นี้จะต้องมีการพัฒนาต่อไปนะคะยังไงก็ขอให้กำลังใจทั้งทีมงานแล้วก็ทีมผู้ชมผู้ฟังหรือว่าผู้ดูนะคะทุกคนที่ผูกพันกับรายการนี้แล้วก็สิ่งดีๆที่ได้จากรายการนี้ค่ะก็หวังว่า วงการโทรทัศน์ไทยนะคะหรือวงการสื่อมวลชนไทยเนี่ยจะร่วมมือกันในการพัฒนาช่องทางให้กับคนหูหนวกในการเข้าถึงสื่อเพื่อการสื่อสารลดช่องว่างสร้างความเข้าใจแบบนี้มากขึ้นอีกกสทช.เองก็ยินดีสนับสนุนนะคะอย่างเต็มที่ถ้ามีอะไรก็เสนอแนะเพิ่มเติมมาได้ค่ะก็ เสียใจที่รายการหมดลงนะคะแต่ก็ดีใจที่รายการนี้ได้เป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับวงการโทรทัศน์ไทยแล้วก็ส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของคนพิการค่ะ
รายการ Deaf Channel นะคะ ต้องถือว่าเป็นการจุดประกายครั้งสำคัญของวงการโทรทัศน์ที่ได้มีรายการแบบเต็มรูปแบบให้กับผู้พิการทางการได้ยิน นี่คือการแสดงพลังของคนไทยค่ะ ที่มาช่วยกันขับเคลื่อนในเรื่องราวดีๆ ถ่ายทอดออกมาผ่านภาษามือแบบเต็มรูปแบบอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ และคงต้องขอขอบคุณนะคะ กสทช.ที่ได้ริเริ่มโครงการดีๆ นี้ให้กับผู้พิการทางการได้ยิน แล้วก็จะมีการร่วมมือจากทั้งมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN 2 ในการทำรายการ Deaf Channel ก็เป็นเวลา 1 ปีเต็มแล้วนะคะ
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับก็มีความยินดีและภูมิใจที่ได้ร่วมกับ หลายภาคส่วนนะครับในการทำ Deaf TV Station แล้วก็เรามั่นใจว่า เราได้สร้างประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งทำให้ โทรทัศน์นั้นเข้าถึงทุกภาคส่วนของสังคมเรานะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ในการต่อสู้ชีวิตต่อไป 52 ตอนนั้นแสดงออกถึงชีวิตที่หลากหลาย แง่มุมต่างๆซึ่งสรุปได้ว่าชีวิตนั้นต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่าเราได้มีโอกาสร่วมกันทำงานเช่นนี้อีกในอนาคตครับขอบคุณครับ
รายการ Deaf Channel เป็นรายการที่ดีมากนะครับ ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีก็เป็นรายการที่เผยแพร่ความรู้มาตลอด 1 ปีแล้วนะครับ ผมรู้สึกเสียดายที่รายการหมดสัญญาแล้ว เพราะเป็นรายการที่ทำให้คนหูหนวกได้รับความรู้ มีการนำล่ามภาษามือ มีการให้คนหูหนวกมาทำกิจกรรมร่วมกัน มีการสัมภาษณ์และแปลเป็นภาษามือด้วย เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ นอกจากนี้ยังพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ไปวัด ไปเที่ยวที่อื่นๆมากมาย และถ่ายทอดเรื่องราวเป็นภาษามือได้อย่างดี ซึ่งคนหูหนวกที่สนใจสถานที่เที่ยวในแต่ละภาค ก็จะได้รับความรู้เพิ่มขึ้น ถือว่า Deaf Channel เป็นรายการที่ดีมากๆ แม้สัญญากับกสทช.จะหมดลงแล้ว ผมก็ขอขอบคุณกสทช.นะครับ แม้ว่าจะเสียดายอยู่บ้าง เพราะจริงๆ ผมอยากให้มีรายการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะเป็นสิ่งที่ดีช่วยเผยแพร่ความรู้ให้กับสังคม ทำให้คนหูหนวกได้รับประสบการณ์มากขึ้น ขอบคุณนะครับ พวกเราขอขอบคุณทั้ง 4 หน่วยงานที่ช่วยสนับสนุนให้เกิดรายการ Deaf Channel ทำให้พวกเรา 4 คนได้มาเป็นพิธีกร Deaf Channel และช่วยสนับสนุนอาชีพพิธีกรหูหนวก ขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นับว่าที่นี่เป็นรายการคนหูหนวก รายการแรกในประเทศไทย ที่มีผู้สนับสนุนดี ผู้ชมดี ทีมงานดี พิธีกรก็ดีและน่ารักด้วย สุดยอดไปเลยค่ะ
พี่ขวัญชมขนาดนี้ฝนก็คงต้องเห็นด้วยแล้วล่ะค่ะ
วันนี้พวกเราเดินชมที่ต่างๆ เริ่มร้อนแล้วนะครับเนี่ย
โอ้ยร้อนจริงๆค่ะ
เราไปเปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งเรือปั่นกันดีกว่า อยากไปกันไหมครับ
ว้าวอยากค่ะอยากค่ะขวัญอยากไปนั่งเรือปั่น
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
ค่ะ ปังปังปัง ว้าวปังปัง
<laughs> พอแล้วครับพอแล้ว
อ้าวหูย
เราเดินเที่ยวชมในสวนสัตว์ จนมาถึงสถานที่แปลกตาที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้นะครับรู้หรือเปล่าว่าที่นี่เนี่ยเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับมีการทิ้งระเบิดมากมาย นั่นก็คือหลุมหลบภัย ที่ช่วยป้องกันไม่ให้เราโดนระเบิดแปลกตาใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่นี่สร้างในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสงครามโลกครั้งที่2
หลุมหลบภัยนี้รองรับคนได้ถึงประมาณ60คนเลยนะคะ
60คนเลยเหรอ
ค่ะ60คนค่ะ
โห
มหัศจรรย์มากๆเลยนะคะและตอนนี้ตั๊ดอยากบอกว่าดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาทำงานร่วมกับพิธีกรทั้ง3ท่านก่อนหน้านี้มีปัญหามากมายแต่พวกเราก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันจนเกิดเป็นความผูกพันที่สุดพิเศษในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับและอาชีพพิธีกรหูหนวกได้เปิดโอกาสให้กับพวกเรานะครับ แสดงความสามารถให้สังคมไทยเห็นว่า คนหูหนวกก็สามารถทำอาชีพนี้ได้เหมือนกัน ผมภูมิใจมากเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะและตั้งแต่ที่เราเริ่มเป็นพิธีกรจนมาถึงวันนี้ พวกเราทั้ง4คนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ผม คุณขวัญคุณตั๊ดและน้องฝนภูมิใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาเป็นพิธีกรหูหนวก เพราะว่าพิธีกรหูดีเนี่ยมีแล้วแต่คนหูหนวกยังไม่มีเราก็เริ่มพัฒนาต่อสู้มาเรื่อยๆ น่าดีใจมากๆเลยครับเพราะประเทศต่างๆอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลี เขาเห็นประเทศไทยแปลกมากที่มีรายการภาษามือ เพราะเขามีเผยแพร่ทาง YouTube ทางอินเทอร์เน็ต แต่ทางโทรทัศน์ไม่มี แต่ประเทศไทยมีซึ่งแปลกมาก ผมดีใจที่มีรายการ Deaf Channel แม้ว่าจะหมดลงแล้วผมไม่อยากให้จบเลยครับอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆครับ
ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะที่ให้โอกาสตั๊ดมาเป็นพิธีกรที่ Thai Deaf TV 1 ปีที่ผ่านมาตั๊ดดีใจที่มีรายการใน truevisions ช่อง 8 ครั้งแรกที่ตั๊ดมาเป็นพิธีกรตั๊ดก็มือสั่นประหม่าภาษามือก็ไม่ค่อยได้ แต่ก็เรียนรู้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนมีประสบการณ์เข้าใจเรื่องต่างๆง่ายขึ้น ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทั้งหูดีและหูหนวกนะคะ และเพื่อนๆทั้ง3คนคุณต้นคุณขวัญน้องฝน ที่ได้ช่วยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ภาษามือด้วยกันเป็นพิธีกรด้วยกัน สนุกมากๆเลยค่ะ
เริ่มแรกที่ฝนมาที่ Thai Deaf TV นะคะ ฝนมาเป็นพิธีกรค่ะ ก็มาดูบทมาอ่านบทแต่ไม่ค่อยเข้าใจ ก็ลองถ่ายวิดีโอภาษามือ แต่มีคนบอกว่าภาษามือไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ ต้องปรับใหม่ ทำภาษามือเร็วอ่ะไม่เอา ฝนก็บอกไม่รู้ค่ะ เพิ่งทำครั้งแรกยังทำไม่เป็น จากนั้นก็ฝึกฝน พยายามปรับปรุงแก้ไข พยายามใช้ภาษามือต่างๆมากขึ้นค่ะ ก็มีทำผิดบ้าง แต่ทำให้ใช้ภาษามือได้คล่องขึ้น ดีขึ้นค่ะ ฝนเริ่มเห็นว่าเราพัฒนาดีขึ้น บางคำไม่เข้าใจก็กลับไปพัฒนาไปฝึกฝนค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกมีความสุขค่ะ
คนหูหนวกที่ดูรายการนี้จะได้รับประโยชน์มากๆ แต่ Deaf Channel หมดลงแล้ว ก็รู้สึกทั้งเหงา ทั้งเสียใจ ตอนเป็นพิธีกรได้เห็นคนหูดี คนหูหนวกทำงานร่วมกัน แม้คนหูดีจะมีการประสานงานต่างกัน สังคมต่างกัน แต่เราก็สามารถเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ แต่เวลาที่คนหูดีเป็นพิธีกร กล้องก็จับต่างกัน มีรายละเอียดที่เหมือนกันบ้าง แต่ก็มีส่วนที่ต่างกัน เช่น คนหูดีมีการพูดที่ละเอียดกว่า ส่วนคนหูหนวกจะแสดงท่าทางมากกว่า ถ้าสงสัยว่างานของคนหูดีกับคนหูหนวกเหมือนกันไหม ไม่ใช่นะคะ แยกกัน ขวัญอยากให้คนหูหนวกหมั่นเรียนรู้ อ่านหนังสือมากๆ วันข้างหน้าอาจจะได้มาเป็นพิธีกรแบบขวัญ ถ้าสงสัยแล้วอยากให้ถาม ผิดถูกไม่เป็นไร ถามดีกว่า อยากให้ถามบ่อยๆ ทั้งในสังคมคนหูหนวก หรือจะถามคนหูดีก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ถามไปเลย อยากให้ทุกคนสู้ต่อไปนะคะ ถึง Deaf Channel จะหมดลงแล้ว แต่ขวัญรักทุกคนนะคะ บ๊ายบายขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการ Deaf Channel ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้าย และให้โอกาสพวกเราได้ทำหน้าที่พิธีกรด้วยค่ะ
หากคุณผู้ชมอยากให้มีรายการดีๆแบบนี้อีก พวกเราก็หวังเล็กๆนะคะว่าจะมีหน่วยงานใจดีเข้ามาช่วยสนับสนุน ให้รายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อคนหูหนวกดำเนินต่อไป โดยติดต่อได้ที่ 029547300 ต่อ 708 หรือ 301 ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชม พร้อมกับนำสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้มานำเสนออีกนะคะ
สุดท้ายนี้พวกเราอยากจะสอนภาษามือให้คุณผู้ชม สาวๆพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พวกเราจะคิดถึงคุณ สวัสดีครับ บ๊ายบาย